ฮานอยวันที่7เมื่อวานนะคะ76505ฟัน5เด้งเด้งบนล่างฟัน6เด้งเด้งเจาะ61วันที่5วันที่4ฟัน8วันที่4ฟัน8อุ้ยเข้าทุกวันเลยเนาะสถิตินะคะ เข้าเกือบทุกวันเลย อ่ะโอเค
เดินได้ อยู่เฉยๆนะเดี๋ยวไปให้มันเดินเอง อีมันนี่ก็
อ่ะใครเห็นลิงก์ด้านล่างถ้าใครอยากได้แนวทางฮานอยก่อนใครจิ้มลิงก์ด้านล่างค่ะนะคะโอเคนอยปังปังใครยังไม่ได้เลข3ตัวฮานอยพิมพ์เลข9มา3ตัววันนี้นะคะเลขปิงปองนะคะ ใครอยากได้แนวทางก่อนใครกดลิงก์ด้านล่างเลยทุกคนจ๋า มา กดเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากเจ้นุ๊กมาจากเจ้นุ๊กได้เลยค่ะรัวๆค่ะทุกคน มาเดี๋ยวให้พิมพ์เอาเลข3ตัวก่อน ใครพร้อมแคปเลข3ตัวบ้างขอหัวใจรัวๆหัวใจรัวๆมา หน้าผ่องใสรับทรัพย์แน่นอนเพิ่งนอนตื่นมานะคะ ด่วนค่ะลิงก์ด้านล่าง หนวดหมึก สวัสดี 3,000 คนค่ะ ให้จิ้มได้ไหมลิงก์ด้านล่างอ่ะ ถ้าใครอยากได้แนวทางฮานอยก่อนใครนะ เข้าไปแล้วบอกขอฮานอยเจ้นุ๊กค่ะด่วนเลย ด่วนเลย วันนี้เบิ้ลเหรอ ไม่แน่ ไม่แน่ไม่มีนะ หรืออาจจะมี แต่เป็นคนไม่ชอบเลขเบิ้ลอ่ะเดียว ไม่ชอบเลขเบิ้ล โอ้ย ไปอยู่วัดให้หมด นะคะ937ถูกต้อง อ่ะทุกคนค่ะใครเห็นลิงก์ด้านล่างกดเข้าไปนะคะเจ้นุ๊กขอคนที่ดวงหนุนนำกับเจนะคะเห็นลิงก์นะคะกดเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากเจ้นุ๊กวันนี้เจ้นุ๊กฝากโฉลกและฝากดวงไว้ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะคะหลายคนบอกว่าเจหนูจิ้มลิงก์ด้านล่างตามเจเฮงทุกวันเลยค่ะ เจ๊ขาเมื่อวานหนูจิ้มลิงก์ด้านล่างตามเจ้นุ๊ก เข้าไปนะคะถูกฮานอยมาประมาณ8วันติด เจ้นุ๊กจ๋า ลิงก์ที่เจ้นุ๊กให้จิ้มนะคะ คือเฮงมาก หลายคนบอกว่าเจ๊ขาลิงก์ ที่เจ้นุ๊กให้เข้าเนี่ยคือเฮงมากค่ะนะคะหนูถูกฮานอยกับลิงก์ที่เจ๊ให้ทุกวันเลยนะคะ หลายคนบอกแบบนี้นะคะลิงก์ด้านล่างใครเข้าได้รีบเข้านะคะ ลิงก์ด้านล่างนะคะใครเข้าไปแล้วเจ้นุ๊กขอวันนี้ฝากโฉลกและฝากดวงไว้ที่ลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่ม VIP เจ้นุ๊กที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยใครอยากได้ฮานอยแนวทางฮานอยก่อนใครนะคะกดเข้าลิงก์ด้านล่าง อันนี้เป็นเลข3ตัววันนี้นะคะ ไปแปลเล่นกันเองนะ6 3 7 9 3 7อะไรก็ได้อยากเล่นอะไรก็เล่นนะคะ อยากตามแบบไหนก็ตามนะคะ9 3 7อยากตามแบบไหนก็ตามนะคะทุกคนขา อันนี้คือเป็นเลข3ตัววันนี้ ทุกคนขาระวังมิจฉาชีพนะคะ มาหลอกให้ทุกคนเข้ากลุ่มทุกคนระวังจะโดนหลอกนะ เจชื่อนัทนันนะคะเจชื่อนัทนันนะคะ เห็นไหม ไหนใครเห็นลิงก์ด้านล่างมั้งคะ ไม่เห็นหรอ ไม่เห็นจริงหรอ เห็นยัง เมื่อวานมีคนหลอกไป300ทุกคนระวังนะเราอย่าให้ใครหลอกง่ายๆ เจ้นุ๊กตัวจริงอยู่ตรงนี้ทุกคนสังเกตชื่อบัญชี เวลาเราจะโอนเงินให้ใครอ่ะสมมติทุกคนเผลอโดนหลอกไปเข้ากลุ่มใช่ปะชื่อเจชื่อณัฐนันท์อ่วมแก้วบัญชีเดียว ไม่มีบัญชีอื่น นะคะฝนตกเหรอ กดเข้าแล้วเพิ่มเพื่อน ใครเห็นลิงก์ด้านล่างนะคะหลายคนบอกว่า เจ๊ขาวันนี้หนูถูกโฉลกกับลิงก์ที่เจ๊ให้ นะคะ จริงใครไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เจ๊เชื่อนะ จริง
นี่ไงตรงนี้ก็เยอะแยะหมูทอดหมูเค็มหมูอะไร
เห็นลิงก์ไหม เห็นปะ เห็นยัง ลิงก์ด้านล่างนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่า สูตรมาว่ะ
ร้อนก็ได้อยู่ไอ้เจ
สูตรวันนี้มา5อีกแล้วทุกคน
โอ้ไม่รู้เรื่อง
ทำไงดีวะ
นี่ผมไม่เคยทิ้งหรอกบ้าละ
สูตรวันนี้มา5อีกละ เราว่าเราต้องหักพักให้ลาวสตาร์กัน ลาวสตาร์เจไม่ให้แล้วนะหลุดช่วงนี้ลาวสตาร์หลุด เลิกให้ลาวสตาร์ก่อน เจ้นุ๊กไลฟ์สดตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับเวลา 3:47 นาทีค่ะ นะคะระวังใครปลอมระวังด้วยใครจะดูดคลิปเจ๊ไปนะคะตอนนี้เป็นเวลา เจ๊ไลฟ์สดเวลา 3:47 นาทีวันที่8นะคะวันพุธที่8
ฉันจะไปทำจมูกไปนอนอยู่โรงพยาบาล
อ่ะโอเควันนี้ฮานอยฟันที่8
ไปดูเลย ไม่ได้หลานไม่ได้ดูหรอก
เอ้ยฟันที่5ทุกคนสูตรมา5อีกแล้วว่ะเอาไงดีอะ สูตรมา5อีกละ
ว้ายฝนตก
1
ไม่ได้ตากเก็บแล้ว
สูตรมา5อีกแล้วว่ะเซ็งเลยอะ จริงถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ สูตรมา5อีกแล้ว5สูตรมา5ว่ะมัน3วันติดแล้วนะ ทุกคนวันนี้ฮานอยเจ๊เบาๆนะเพราะมันเข้ามา8วันติดละ สัญญาก่อนว่าจะเล่นกันเบาๆมันเข้ามา หลายวันละ สูตรมา5ดีทำไงดี
ไก่ทอด
สูตรมา5มาฟัน5อีกแล้วจริงเด่น5พักให้ลาวสตาร์ก่อน มันมานะไม่รู้นะ มันมา5 4มันมา3วันติดแล้วนะอีสูตรนะ โอเคฟัน5ค่ะวันนี้ฟัน5 4เด่น5 4หรือว่าจะเบิ้ล5 5วะ